สองเพ่งสิ้นหมดเจตพอดีรวมพิธีทอดกฐินเจตหมดเพียงนั้นนับถึงมันงานเต่าพอดีเดือนหนึ่งกำหนดทอดกฐินเพียงยี่สิบหกมือจำไว้แห่งเจ้าองค์พระพุทธเจ้าเป็นผู้บัญญัติกำหนดการเวลาเทศกาลบุญนี้จังค่อยมีพลาล้นหลวงหลายเพิ่นว่า นี่ล่ะพี่น้องการเฮ็ดบุญกฐินเป็นบุญที่เฮ็ดยากผู้ใดเฮ็ดได้ได้บุญหลายหลายกับหลายกันจะคอยมาบอกกันยกนายกรุ่นแต่สำคัญไปกว่านั้นเพิ่นบ่อยงานมีงานมีรอบพี่น้องเพิ่นจะได้ไปหาลูกหาเต้าหมอลองหมอลำมาเสียสองสลองงานได้แก่หมอลำก่อนลำปูฝ่ายชายได้แก่ผู้ขาสมชัยของสามจูมฝ่ายหญิงได้แก่น้องสาวลาอาริยาฟ้าแก่นะครับมาเสียสองสลองงานนะครับในค่ำคืนนี้นะครับสิบปันสาหาบรรลือว่าหมอลำทั้งสองมีลำปีลำมวลเพิ่นจึงไปจ้างมารับหากรเอออยู่ทาง กลางบ้านแล้วก็เป็นสีสาวาอยู่พี่น้องไปล่ำมือขึ้นทั้งบ่อระบือก็เป็นสีสาวาอยู่แต่มาล่ำบ้านเท่ามือนี่น้องพวกมือนี่อีกเทียที่ซีที่หาจะสิเป็นสาวาหรือสิเป็นสีดีหันมันเป็นจังสีอะไรให้ว่าแก่หลัง นี่แหละพี่น้องเป็นว่าบัณฑิตยังย่อมพลาดนักปราชญ์ยังถูกหลงผมว่เริ่มถึงบ่วงกล้วยบักเทาย่อมเต้นไทย สิไปใส่ยังได้หมอลำนางสองขาตั้งแต่กล้วยสีขาไถหน้าก็ยังลมเป็นมาตั้งแต่คบเนี่ยแล้วแทงลงก็ยังเป็นมือโมเจ้าขันบ่จับเสียให้บ่มีได้ ว่าไงได้การลอกการล่ำมือนี่เป็นหลักธรรมดาพี่น้องนะครับขึ้นห่างสูงลงห่างทำมาพอพี่พอน้องพอพอพอแม่เฮาครับนั่งเป็นกำลังแรงใจจังสี่มาพอสาวหมอลำผู้ดีๆผู้งามจังสี่มันต้องเกี่ยวพี่น้องหมอลำก่อนต้องมีเกี่ยวคันบ่เกี่ยวบ่เป็นหมอลำก่อนเกี่ยวสาวหมอลำไปยิ่งต่างไอ้กางเกงไล่ก็น่าต่างชุดเลยเนี่ยเออชุดสลงไล่ต่างอีพอนางสั่งขาเขาเสียเดียงอีพอเบี้ยงผู้นางอยู่ฝั่งนี้คือกันเอ้าเกี่ยวสาวหมอลำไปยิ่งเจ้านายก่อนนะ โอ้ย พ่อกับเมื่อก่อนยังมีคนก็เลยสิฟ้อนแห่งไทยนี่ไม่ไทยพี่น้องเพิ่งทางบ้านกูเลยเนี่ย คอยกังวลใจว่าตึงเหงือกตึงเหงือกตึงหอนอยู่เจ้าบ่ต้องใส่ไม้กันได้ดอกไม้ดูเลยเออให้คอยฟ้อนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดีๆนะ เป่า ลีลานาฏศิลป์เป็นหลักธรรมดานี่คือหมอลำก่อนพี่น้องสำหรับผู้มาสิ่งมักยาวใจเย็นๆ ฮึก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  เกี่ยวกับเกี่ยวต่างอีพอนั่งอยู่เก้าอี้อยู่หันละเด้อ อีพอนั่งเก้าอี้นั่นนั่งเก้าอี้นี่พร้อมแม่นซื้อบัตรเท่าไหร่คือจังได้นั่งเก้าอี้สูงก็เพิ่นแต่นอนดูเนาะ เฮ้เฮ้ เอาลากันบาทโถนั่งบาทโถนั่งละผู้ลูกลางบัวงามบัวดาลาลูกลางบัวงามบัวดาลาได้ยันได้คุณอากาศบ่งามปานเจ้าเสียงคนบอกหาละยะบ่แห่งซาแต่เด้อดองเบิ่งภาพดาลากะว่าสุขสามสุขพอถึงเจ้าผู้เดียวไอ้ละพี่ชายขอเจ้าได้บ่จะแพ้ไหลเห็นแต่งตัวโม่ซอชีน้ำคืออาบ่แต่ละขอเจ้ากินเจ้าจะฉีทีเห็นละสลาที่ดีเบิ่งกะกะกะบ่จังมานั่งนั่งเดินทางอยากไปเดี๋ยวก็อยากไป อยากไปเดี๋ยวก็อยากไป อยากไปเดี๋ยวอยากไปทำไมตัวเจ้านั่นละพี่จะไปเดียว อยาก อยากเป็นหยัง นี่หยังก่อน
ไอ้คือใบอีหลี
เอาบ่ให้ไปจังไหนไอ้มาล่ำกับผู้ใดถามอีแม่อีพ่อเพิ่นล่ำกับผู้ใดไอ้กระบายเพิ่นสุคนนั่นล่ะเด่นให้มันสมบูรณ์สมบัติเอาเงินน้ำผัวเจ้านี่นั่น คือจังเสียอริยา ขึ้นห้านมาต่างเป็นผัวกับเมียกันเจ้าบ่ต้องแพงดอกมันนี่ฮอดพ้นจับพ้นไปใจไอ้บายลูกมึงฟังกูนี่นะ พระเอกนางเอกเขาโซกันอยู่แล้วมาเป่าเซคนเมาอยู่ไหน ให้เออเอานี่ก่อนครับขอบคุณครับแม่น้องตาย ลูกบักสมไส้ โอ้สุดยอดมันบ้านมึงก็กับพี่เจ้าละเท่าดีก็งู ไม่เขาจะยี่สิบบาทอายุดีมีแห้งอยู่แดงมีเฮอายุบางคนเนี่ยมือปีเราจนเศร้าจากสีสายเราจะคอยตายได้ซ้ำ เท่านั่งสักคนเท่าให้คนให้คนเราก็ การรอดเริ่มมือนี่ว่าจังไหนฮอดของจับของใบก็ต้องให้ไอ้ใบเออจนสุดแพงไปเหตุนั้นขึ้นห้างมาต่างเป็นผัวกับเมียกันบ่ต้องแพงไอ้ล่ำมาล่ำบ้านเฮากับล่ำกับคุณอ่าซีดินท่าล่ำกับหลายๆคนมากที่อยู่บ้านเฮาเนี่ยไปประสู่คนฮอดมงจับมงจูบก็ต้องให้เห็นมันสมบูรณ์สมบัติแม่นบ่แม่เออเรียนให้มันสมบูรณ์สมบัติบ่ต้องแพงไอ้บ่เดี๋ยวเปรียบเจ้าก่อนล่ำว่าอยากไปเดี๋ยวที่ก็จะไปค่อยก็ไปสิคันค่อยบ่ไปพี่น้องสิว่าหรือว่าสมบูรณ์สมบัติบ่บ่
แต่จะรับเป็นทั่วไหลไม่คือ
ล่ำไปทวงเลย
อยากได้เลยก็อยากไปไม่ต้องขออยากสีเลยก็อยาก
ไปที่คือซ้ำหนึ่งเขาไปหน้าอยู่เป้าไปซื้อตรงหลาไปทางไอพีทางอีพอนั่งอยู่ที่ไรนั่น อยากไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากไป อยากไปเดี๋ยวอยากแต่ไม่กลัวเจ้านะพี่จะไปเดี๋ยว อยากดมเดี๋ยวเห็นอยากดมหน้าอยากดมเดี๋ยวเห็นอยากดมแต่หน้าตามองส่งท่าไปอยู่เนื้อลมที่จะดมแก้ม ใกล้ๆละเข้ามาสักนี้ใกล้ๆเข้ามาสักนี้ชิดตัวเข้ามาสักหน่อยขอจับค่อยๆได้ไหมเอวบางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้ม โอ๊ย มึงจะเป็นหืนบ่เลย โอ้ ออกบ้านไร้มือจะมาคืนจังสิ
มันกินไหมกินไหม
เออกินไม้ไก่น้องนุ่งเขาไปเนี่ยเสียใจด้วยไหมแม่ เอาจับมือผัวอยู่แล้วมาคนผัวเจ้าบ้าน จับแก้มจับคอจับกันเจ้ากี่ละสตางค์ถ้าได้โดนสั่งสั่งและกันก็และกันจูบกันง่ายและกันก็กันจูบกันน้องเจ้ากี่พระพี่นั้นจะตายคนไหนทำอย่างนี้ไม่ใช่นักเลงมาบังคับผู้หญิงและจริงพี่ต้องให้เงินจริงและจริงพี่ต้องให้เงินจริงให้คนอยู่นิ่งๆน้อง อยากถึง ดึง ไม่ต้องยากหรอกเว้ยเดี๋ยวมันสมบูรณ์สมงาน ดึงไตหัวเขาเลย อยากดึงเดี๋ยวเห็นก็อยาก อยากดึงเดี๋ยวเห็นอยากกระดองสาวแต่จริงที่จะดึงล่องดูอย่าเชียงหูแม่งได้น้องสองนอเต้าอย่าดึงแรงเลยอย่าดันแรงเลยถึงแล้วผ่านก็ฟ้าอยากกันเดี๋ยวเห็นก็ยาก อยากกันเดี๋ยวเห็นอยากกันเป็นผัวเมียกันที่จะชมตากินในใจพิมพ์เดินงานกินในใจพิมพ์เดินงานพี่จะบอดสบายพี่จะจูสบายพี่มาได้ชมเห็นเห็นคนมาแม่งลายแล้วเขาสายตาตัวเป็นบ้าแม่งบาดหัวบาดกระดิกดิกหัวใจอยู่แรงตามห้ามเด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 ต้องห้ามไม่แพ้กว่าดาราหนังไทย งามจริงยอดที่ชนะใจ งามจริงยอดที่ชนะใจทางเจอเมื่อไรไม่อยากไปห่างคุณหอมดีหอมดีหอมแป้งหอมดีหอมดีหอมแป้งริมที่ปากจะกระเด็นสวยในตาลา ใจขาดโอ้ยใจจะขาดใจขาดโอ้ยใจจะขาดมันใส่ป้าบ้านผ่าลงกลางหัวใจได้น้องเสียได้เป็นผัวใจได้น้องเสียได้เป็นผัวผัวแล้วกลัวคนของลูกผัวได้ได้เอ้ยน้อได้เอ้ยน้อละท่านเต็มที่เต็มที่ เต็มที่ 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 เอาเรื่องเราอย่างไว้เราอย่างเบิ่งเรื่องเราถ่ายบ้านของตนไทยสาสิกว่าบ้านของตนไทยสาสิกว่าจะนอนน้ำพวงผาสีเบิ่งแต่ เบิ่งแต่ก็ผาสีเบิ่งแต่ เขาอย่างนี้ไม่ไม่ก็ดัง เอาไว้มันถึงสุขที่แม่มึงผู้ข่อยก็เริ่มฟ้อนใส่กันออกที่ร้านนาฏศิลป์เจ้าพ่ออย่างนี้
เอาคือว่าแปลกไว้แนว
แปลว่าจังไหนเนี่ย
ขี่กระทะขี่คนกระทะไปขี่อยู่ดีไปขี่พยาแต่
มึงสิไปได้ยังไม่ได้มันสิกินแค่สองทุ่มนี่ได้ถึงสามทุ่มดูที่แปลว่าพยายามมันสวยเริ่มตีหนึ่งกุฏิไม่ใช่โบดังครับ เออเอาเป็นตามเหตุจิตตามพ่อ เออ